มา สอนวิธีการทำนาโซ่กันนะครับ
นาโซ่คืออะไรครับที่เขา
นาโซ่คือ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
อ้าวที่เขาฮิตกันใน TikTok ใช่ไหม
ใช่
โอเคครับ
อันที่หนึ่งก็เราจะเป็นน้ำสลัดนะครับ
อืม
อันที่สองคือสาหร่ายกับไข่กุ้งนะครับ อันนี้ใครไม่เอาก็ได้นะครับ หรือจะเอาก็ได้นะครับ อย่างต่อไปนะครับ อันนี้ วายโยเขาขอมานะแต่ไม่ได้อยู่ในสูตรนะทุกคน ไส้กรอก ส่วนปูอัดนี้ต้องมีนะครับ
อืม
เอาไปเป็นผักสลัดนะครับ ใครไม่กินผักไม่สาสามารถใส่ไม่ใส่หรือใส่ก็ได้นะครับ ต่อไปคือชีสนะครับ
อืม
อันนี้จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้คือวัตถุดิบหลักของเรานะครับ ขนมกรุบกรอบอะไรก็ได้นะครับ
โอเคเดี๋ยวเรามาทำกันเลยใช่ไหม โอเคเรามาทำกันเลย อ้าวทุกคนเราก็เตรียมของให้เด็กๆกันเสร็จแล้วนะเดี๋ยวให้เด็กๆลองทำกันเลยจะใส่อะไรทำเลย
ไข่กุ้งก่อน อันนี้ก่อน อ่า
อืมใส่เข้าไป โอ้เราล้างมือกันแล้วนะคะทุกคน อ้าวเทเข้าไปเลย
น้ำสลัด โอ้
โอ้ยเออไม่เป็นไรเดี๋ยวเช็ดทีเดียว
น้ำสลัด
เดี๋ยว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 บีบดีๆบีบดีๆโอ้ยพอแล้วพอแล้วพอแล้วพอ
พอ
อ้าว ใส่อะไรอีกใส่ปูอัดไหมใส่ฮอทดอกไหม
ปูอัดมาใส่เลย
เออไม่ถึงแล้วน้องไม่ถึงแล้ว โอ้ย ฉีกหน่อยฉีกนิดนิด ปูอัดต้องฉีกหน่อยหน่อยลูก
ปูอัดต้องฉีกหนูลืม
เออฉีกนิดนิดเลยโอ้ยอันนั้นขยำแล้วดูน้องชายนั่น เออ
ดีสัก
เอา เอาพอ
ประมาณนี้พอ
เออ
หยิบได้ถึง
ใส่ผักหน่อยนึงเอาให้น้องหน่อยหยิบให้น้องหน่อย
โย ไม่เป็นไร ทำหรอก
ฮอทดอกให้น้องหน่อยลูก
ไม่ออก มันยังไม่ออก
อ่ะ
ชีส
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งนึงถ่ายน้องก่อน เอ๊ะแป๊บนึงแป๊บนึงอ่าเรามาดูใกล้ๆกันนะดูสภาพของพี่ชายพอพอพอเบาเบา เบาๆเดี๋ยวน้องไม่มีใส่ให้น้องบ้างเลยแบ่งให้น้องเลย
ยังเหลือเลยยังเหลือเลย หัวเยอะเลย
โอ้ยแบ่งให้น้องบ้าง
เยอะเลยอ่ะ
ใส่ก็ไม่ต้องหมดไงลูก
ปั๊บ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 
อ่ะ เออหมดไปเลย
เหลือ
ไม่เป็นไรกินให้หมดนะอ่ะไป แล้วก็เดี๋ยวเอาช้อนกินอ้าวช้อนกินแล้วชิม
มากินกันโล คุกคุกคุก
โยช้อนดิเอาช้อนให้น้องหน่อย
คุกมอร์นิ่งคุกมอร์นิ่ง
อือหือดู อืม ช้อนให้น้องหน่อย โอเค อ่ะ ลองชิมดิยุ
ไส้กรอก
อืม พอแล้วพอแล้วเบาๆ
อ๋อ มาลองชิมกัน
เออ ไหนชิมโชว์ดิ เป็นไงลองคนคนนิดนึงก่อนนะ เป็นไงกินได้เปล่า
คนคน ได้แล้วกุ๊กกุ๊ก
อือหือ อือหือ
อ้าว
อือหือ อือ อือหือ อร่อยไหม งับกินกับผักมานิดนึง อือหือ อร่อย อือหือ สุดยอด มันจิ้มกับสลัดอร่อยมาก โอเคนะ เพื่อนๆไปทำตามได้ใช่ไหม
อร่อยมากทุกคน
อร่อยมากทุกคน ไหนดูซิ ไหนดูซิ ลองคำชิมดูคำเบลเลอร์เลย งับ ไหนเราขอถ่ายดู ขอถ่ายนะ โอ้โห ขอถ่ายดูข้างในนะ โอ้โห อะไรวะเนี่ย โยโย่ ขอถ่ายดูข้างในหน่อยดิ ขอถ่ายดูข้างในหน่อย ว้าว อ้าว ชิมกันเลย ทุกคนไปทำตามได้นะคะ เขาเรียกว่าอะไรนะ นาโซ
นาโต้
โอเค วัตถุดิบนี่หาซื้อได้ง่ายตามเซเว่นเลยนะจ๊ะ โอเคจ้ะ
ทำได้ทุกแบบนะครับขนมขบเคี้ยวทุกแบบ
โอเคครับ ไป เดี๋ยวเราลองไปทำของเราบ้างดิ เราเราลองกินสักคำดิ เป็นไงวะ ขอกินมั่งได้ไหมเนี่ย โอเค ฝากติดตามช่องวายุด้วยนะครับ เด็กๆกำลังอร่อยกันเลยครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย <laughs>